จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อชาวต่างชาติเที่ยวภาคอีสานจังหวัดอุดรธานี คุณอีวานักท่องเที่ยวชาวอเมริกา เดินทางเที่ยวภาคอีสานของไทยที่อุดรธานี นี่เป็นครั้งแรกของเขาเลยในการมาเที่ยวภาคอีสานของไทย และสิ่งที่เขาอยากทำมากที่สุดคือการมากินอาหารอีสาน เขาเริ่มจากการเดินตลาดสดเขาเดินไปเห็นร้านข้าวเกรียบปากหม้อ เขาบอกว่าเคยเห็นแบบนี้ที่เวียดนามแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นเมนูเดียวกันหรือเปล่า ดูดีมากๆเลย ต้องเป็นอาหารที่มีชื่อเสียงมากแน่ๆ เพราะคนต่อคิวซื้อกันเยอะเลย มีน้ำจิ้มมาให้แบบนี้ด้วย เขาลองชิมเขาบอกว่ามันอร่อยมากๆ ไม่น่าเชื่อเลยเนื้อที่ใส่ข้างในเข้ากันกับแป้งด้านนอกมาก กินกับน้ำจิ้มที่ให้มาอร่อยสุดๆเลย ต่อมาเขาเริ่มเดินดูในตลาดเห็นคนขายของมากมาย มีแต่อาหารเต็มไปหมด เขาลองซื้อข้าวปิ้ง เพิ่งเคยเห็นครั้งแรก ไม่เคยเห็นแบบนี้ที่กรุงเทพเลย เป็นข้าวเหนียวปิ้งกับถ่านไฟรสชาติดีมาก เป็นเอกลักษณ์ข้าวมีรสชาติหวานอร่อยจริงๆ ต่อมาเขาอยากลองไปร้านอาหารอีสาน เขานั่งรถไปชมเมืองไปด้วย เขาได้มาถึงร้านแล้วเพราะร้านนี้ดังมากในหมู่นักท่องเที่ยว เขาอยากกินส้มตำมากตอนนี้ เขาเข้าไปสั่งส้มตำกับลาบอีสาน เขาบอกว่าร้านนี้เป็นร้านดังดูได้จากรูถ่ายเต็มร้านไปหมด และร้านนี้เปิดมาแล้ว 60 ปี เขาบอกว่าส้มตำน่ากินมาก เขาคิดว่าน่าจะเผ็ดเพราะพริกเต็มจานเลย ไม่รู้ว่าจะกินไหวหรือเปล่า เพราะตอนนี้อากาศร้อนมาก เขาลองกินแล้วบอกว่ารสชาติอร่อยมาก หวานเค็มเปรี้ยว มีทุกรสชาติเลย กลมกล่อมอร่อยมาก เขาชอบมาก เป็นร้านอันดับต้นๆในใจเลยสำหรับการมากินส้มตำ อีกอย่างที่ลองคือลาบอีสาน อร่อยมากมีเครื่องเทศมากมาย เขาชอบมาก ร้านต่อไปเขาไปกินร้านข้างทาง เขาสั่งลาบเพราะเขาลองกินที่ร้านแรกแล้วชอบมาก เขาอยากมาลองกินร้านนี้ มันน่ากินมาก เห็นแล้วน้ำลายไหลเลย กินกับข้าวสวยรสชาติดีมากๆ เขาชอบรสชาติเผ็ด มันอร่อยมาก เป็นลาบอีสานที่อร่อยที่สุดในชีวิตที่เคยกินมาเลย ทั้งรสชาติและความชุ่มฉ่ำ ไม่คิดว่าจะอร่อยขนาดนี้เลย ร้านต่อไปคือร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านเพิ่งเปิดเลย เขาได้เข้าไปถามแม่ค้าว่าควรกินเมนูอะไรดี ให้แม่ค้าแนะนำเลย แม่ค้าแนะนำเมนูก๋วยเตี๋ยวมีเหลืองเนื้อ เขาตอบตกลงเขายังบอกอีกว่าวันนี้เป็นวันที่สวยงามในอุดรธานีของเขาเลย เขาลองชิมแล้วบอกว่ารสชาติดีมากๆเลย กินกับเนื้อแล้วอร่อยมาก เนื้อนุ่มมาก เข้ากับเส้นและน้ำซุปได้ดีสุดๆ เขาชอบมากเป็นอีกหนึ่งร้านที่อร่อยที่สุดเลย และหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้